ครับผม บรรยากาศกินข้าวเนาะ นั่นแหละ แซ่บอยู่บ่อ้าย
ครับ
แซ่บอยู่บ่ไอ้น้อย
โอ้ เข้าท่าอยู่เด้ มันความหนุ่มบ้านป่าเพิ่นว่าดีพี่น้องเอ้ย
จิ้ม กดไลค์กดแชร์เราแน่ล่ะ มาตั๋วกินข้าวแต่เราหลาย มันกูสิดังหรืออันกูสิทุกข์ย้อนก่อนว่าซั่น
ฝากให้เด้อ
อย่าแม่นทางหลังพุ่นละหลาย
เออ สิทุกข์ย้อนก่อน ซื้อแนวกินมาเฮ็ดม่วนนี่สู้กินล่ะสิว่า โอ้ น้ำจิ้ม
จิ้มยังหลาย น้ำจิ้มยังหลายอยู่
ข้าวก็บ่แม่นข้าวนึ่งมันไก่อีหลีหรอบ่นั่น บ่แม่นคือเขาขายนำตลาดแม่นบ่
โอ้ย ก็นึ่งมันไก่
คือสีงามอีหลีแท้ โอ้
<laughs>
ให้ข้อยห่อไปฝากสาวคู่จักถุงได้ไหมยังเฮีย
บ่อืด บ่อืด บอกเพิ่นทากินนะ
บรรยากาศบ้านๆ พี่น้อง ฝากเพิ่นนำแน่ครับผม
ผลพลอยได้เพิ่น
คุณละ คุณละ เฮือนซ่านก็พอส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อเพิ่นได้เกิดนำเขา หนุ่มบ้านป่ากะดันซอยสุดชีวิต เออ สิเซาไปกรีดยางสิมาเป็นอันยูทูบเบอร์แล้วว่าซั่น บ่ลุง บ่ลุงว่าซั่น กรีดยางนี่ ฝนตกก็ได้มาพักผ่อนจังซี่แล้วนี่
มีน้ำจิ้มมาเบิ่งเอา
ฝนตกก็บ่ได้กรีดแล้วพี่น้อง ชีวิตเกษตรกร ชีวิตก็ฝากไว้นำฟ้านำฝนล่ะครับ
ปีน้ำจิ้มใหม่ๆ มา
ไปพี่ คือตักหลายแท้ เมียไว้หนึ่งเขาไว้เฮือนเย็นนี่ เฮ้ยหน่อย
บ่ เอาน้ำจิ้มมันซื่อๆ